คารวะนายท่านขุนนาง ท่านพ่อ นายท่านเจ้าเมือง หลานชายเสินหลาง งานแต่งของเจ้ารีบแต่งเกินไป ข้ายังไม่ทันเข้าร่วมงานแต่งของเจ้าเลยเนี่ย ในฐานะที่เป็นเพื่อนข้างบ้านมานานนับร้อยปี ช่างเป็นเรื่องหยาบคายเสียจริงๆ ท่านขุนนางจูหลานทิงข้าไม่ได้รู้จักท่านเสียหน่อยนะ น้อย เสินหลางเจ้าไม่รู้หรือว่ากำลังคุยอยู่กับใคร ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้อย่าทำให้เรือนขุนนางเสวียนบู่ต้องอับอาย ข้าไม่ขออ้อมขอมอะไรอีกแล้วนะ ข้าน่ะมีสองเงื่อนไข อย่างแรกลูกชายของท่านได้ยั่วโมโหข้ามากเกินไปหน่อย ซึ่งไม่ใช่ความผิดของพ่อหรอก ท่านก็แค่ตบหน้าเขาต่อหน้าผู้คนจนเลือดสิบออกมาก็พอแล้ว หนึ่ง ตบหน้าสองข้าง สอง เผาความฝันไก่แมนดาริน ข้อที่สองหนังสือของจูเหวินหัวอย่างความฝันไก่แมนดาริน จงยอมรับว่าเป็นหนังสือไร้สาระที่ไร้เดียงสาเกินไป และขอให้เขานำหนังสือที่ยังขายไม่หมดออกมากองแล้วเผามัน ไม่ใช่ว่าเขาชอบเผาหนังสืออย่างนั้นเหรอ เช่นนั้นก็ปล่อยให้เขาเล่นสนุกกับของเขาไปก็แล้วกัน ข้าจะฆ่าเจ้าซะ ทำไมล่ะ เรื่องขุนนางหลานซานไม่ได้มีอำนาจทางการทหารอีกแล้ว หลังจากนี้มีลูกก็ทำได้แค่ต้องประกอบอาชีพประทังชีวิตใช่ไหมล่ะ ซึ่งในส่วนนี้ท่านคงคิดอยากจะให้ลูกคนโตของท่านไปเป็นนายทหารของทางวัง ส่วนลูกชายคนที่สองอย่างจูเหวินหัวก็สอบเข้าเป็นบัณฑิตของทางวังถูกไหม เจ้าคงคิดอยากให้ลูกชายคนโตจูเหวินไทแต่งงานกับเรือนแม่ทัพพิงซีเพื่อผูกสัมพันธ์กัน ส่วนลูกชายคนรองอย่างจูเหวินหัวก็แต่งกับจางฉง แต่ท่านเคยคิดบ้างหรือเปล่าว่าคนของราชการต่างก็ให้ความสำคัญต่อชื่อเสียงมากนัก ส่วนข้าเสินหลางเขียนหนังสือขายอยู่ดีแล้ว หลังจากนี้ไปข้าจะตั้งใจเขียนเรื่องราวต่างๆของบ้านท่านเข้าไปด้วย ยอดขายหนังสืออันดับหนึ่งเมืองหลานซานเทพเจ้าโชคลาภทองคำเสินหลาง ฮึเสินหลางข้าน่าอ่านหนังสือของเจ้าแล้ว ในนั้นมีภาพวาดที่น่ารังเกียจ เจ้าคงคิดจะใส่ร้ายลูกชายข้าอย่างนั้นสินะ แต่ของปลอมอย่างไรก็คือของปลอม เจ้าคิดจะใช้สิ่งนี้ทำลายสกุลจู ด้วยการผูกเรื่องของจางฉงเข้ามาเกี่ยว เจ้าน่าคิดมากเกินไปแล้ว ใช่แล้วนายท่านจางฉงน่าเป็นคนที่จริงจังต่อสายตาผู้คนมาก ไม่เช่นนั้นแค่สนใจเรื่องชื่อเสียงอย่างเดียว แต่เรื่องแม่ทัพเรือนผิงซีล่านายท่านเจิ้งถั่วก็ให้ความสำคัญต่อชื่อเสียงด้วยไม่ใช่หรือ ถ้าหากตัวเอกของหนังสือเล่มหน้าของข้าเป็นลูกชายคนโตอย่างจูเหวินไท และเพิ่มเขาโครงเรื่องโอลหม่านเข้าไปสักนิดที่มีพวกท่านเข้าไปผสม เกรงว่าถ้าหากถึงเวลานั้นเรือนสกุลขุนนางหลานซานอย่างพวกท่าน ชื่อเสียงจะรู้จักไปทั่วแคว้นเย่ ไม่ต้องพูดถึงเจิ้งถั่ว จางฉงเองก็ไม่อาจจะยอมรับได้เช่นกัน ถ้าถึงเวลานั้นเรื่องสูบซิบเกี่ยวกับตระกูลของท่านจะเล่าปากต่อปาก ใครต่างได้ยินก็สูบซิบเรื่องดังกล่าวแน่ๆ ในหนังสือนี่เขียนเกี่ยวกับตระกูลจูไม่ใช่เหรอ น่าจะเป็นเรือนขุนนางหลานซานแน่ๆ ครอบครัวนี่ยุ่งเหยิงแย่เกินไปแล้ว ได้ยินว่าจางฉงและจางไท่กำลังจะแต่งงานกันนะ พวกเขานี่อะไรเนี่ย ตื่นเต้นชะมัดเลยพล็อตเรื่องนี้มันอะไรกันเนี่ย น้อยแกๆข้าเคยประเมินเสินหลางไว้สูงมากแต่คิดไม่ถึงเลยว่าเจ้าเด็กหน้าขาวนี่จะไม่สนใจวิธีการเลือกโจมตีแบบนี้ด้วยหรือบางทีเรือนขุนนางของท่านอาจจะไม่มีหน้าอยู่อีกต่อไปข้าเองก็ไม่สนหรอกนะว่าข้าจะเขียนอะไรไปบ้างข้าก็แค่แต่งและแจ้งเรื่องราวออกไปสู่ภายนอกก็พอ อีกอย่างจูเหวินหัวก็เผาหนังสือราชฎีกาฉบับใหม่ด้วยนี่ถ้าหากทางวังส่งคนมาตรวจสอบขึ้นมาท่านคิดว่าท่านกษัตริย์เขาจะจัดการยังไงล่ะท่านเคยคิดบทลงโทษบ้างไหมบางทีมันอาจจะจบที่การประหารเลยก็ได้นะบางทีก็เป็นเส้นทางที่ทำให้จูเหวินหัวต้องจบชีวิตเลยก็ยังได้ เดินหลังเจ้ามันเจ้ามันโหดเหี้ยมเกินไปแล้ว เป็นยังไงล่ะในที่สุดก็เริ่มกลัวแล้วสินะขุนนางหลานซานเอ๋ยนับตั้งแต่ที่พวกเจ้าทรยศต่อมณฑลเทียนบานของเราขุนนางพวกเราก็ถือเป็นศัตรูกันแล้ว เออไปดีกว่ากลับบ้านไปเขียนรหัสลับหน่อยแล้วกันอ๋อระหว่างทางข้าจะเขียนจดหมายคำฟ้องร่างหนังสือสู่เมืองหลวงก็เป็นไปได้พวกเจ้ากลับไปได้แล้วล่ะช้าก่อน หือ ข้าตอบตกลง ในเมื่อตอบตกลงก็ลงมือซะสิท่านพ่อ อ้อ ท่านขุนนางจูหลานถิงผู้นี้เป็นคนจริงอย่างนั้นสินะข้าบอกให้ตบเขาจนเลือดสีแรงๆสักสองสามชาติแต่ตอนนี้กลับมากเสียกว่าหลายเท่าตัวสุดยอดเลยตบจนเกิดเสียงแถมยังดังสนอหูอีกด้วย เดินหลังเจ้าพอใจหรือเปล่าล่ะ ยังมีอีกเงื่อนไขที่สองนี่เอาความฝันไก่แมนดารินออกจากคลังแล้วเล่มที่สองทั้งหมดออกมาให้จูเหวินหัวลงมือเผาด้วยตัวเองซะไปไปเอาหนังสือมากองตรงนี้ซะขอรับไม่ไม่นะพ่อ นายท่านขุนนางความฝันไก่แมนดารินล้วนถูกตีพิมพ์ทั้งหมดแล้ว หกพัน เล่มแต่วันนี้ยอดขายได้แค่ห้าร้อยเล่มจึงเหลืออยู่ ห้าพัน กว่าๆล้วนมากองอยู่ที่นี่หมดแล้วขอรับ จูเหวินเรื่องแต่งงานของเจ้ากับคุณหนูจางชุนน่าจะตกลงกันดีอยู่แล้วอย่าได้เขียนเรื่องหยุ่มหยิมพวกนี้ไปเลยเจ้าลงมือเผามาได้แล้วล่ะ งานข้าทำเองก็ได้เติ้นเสียนช่วยข้าเทน้ำมันทีสิเพื่อที่จะได้เผาให้ละเอียดจนเกลี้ยง ขอรับ เออทำไมเจ้าถึงเป็นแบบนี้เนี่ยเล่นเติมน้ำมันเข้ากองเพลิงพอเข้าร่วมมือกับคุณชายส้นหลังทำไมจู่ๆอารมณ์ศีลธรรมมนุษย์ข้าถึงขาดหายไปแล้วล่ะเนี่ย เตรียมเผาเลย นี่เงินทั้งหมดที่ข้าลงทุนไปนะทำไมข้าต้องไปฟังคำพูดของจูเหวินด้วยถึงได้ปฏิเสธวายุจันทราที่ไร้สิ้นสุดแบบนี้ออกไปไม่อย่างนั้นหนังสือคงอยู่กับร้านข้าไปแล้วป่านนี้กำไรคงมหาศาลไปแล้วแน่ๆข้าไม่ยอมทำไมกัน เถ้าแก่หลานลู่อี้ได้เสียเงินทองไปมหาศาลก็จริง แต่จูเหวินนั้นกลับสูญเสียฐานผู้อ่านนับไม่ถ้วน และสูญเสียสถานะตำแหน่งผู้นำเยาวชนแห่งเมืองหลานซาน และศักดิ์ศรีของตัวเขาเอง หลังจากวันนั้นทุกคนต่างก็จดจำไว้ว่าเขาคือคนที่ถูกเซินหลางเหยียดย่ำเสียจนน่าสงสาร เซินหลางเจ้ากับข้าไม่อาจจะอยู่ร่วมโลกได้อีกแล้ว ต้องตายกันสักคนนี่แหละ ดีข้าจะรอดู ข้าขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วนะ คุณชายส้นถนนมืดมืดระวังด้วย ขอให้เดินทางปลอดภัย ทุกคนได้ยินแล้วใช่ไหมระหว่างทางกลับบ้านถ้าข้าเป็นอะไรไป แน่นอนต้องเป็นฝีมือของจูหลานถิงแน่ๆ เอ๊ะ อ๋อเจ้าบ้านี่เห็นชัดๆว่าข้าล้วนนึกถึงเรือนเสวียนบู่โพ่ก็เลยเอ่ยปากพูดอย่างห่วงๆทำไมเจ้าหมอนี่กลับแปลงเจตนาว่าข้าจะทำร้ายเจ้าตายด้วยเล่า ด้วยเหตุนี้เซินหลางออกจากเมืองหลานซานจินมู่หลานได้นำกองกำลังทหารไปรับเซินหลางอย่างรวดเร็ว ก็เลยทำให้ระหว่างทางเดินกลับนั้นปลอดภัยไร้กังวล ยิ่งไปกว่านั้นจูหลานถิงเองก็ยังส่งคนนับสิบคนมาคอยคุ้มกันระหว่างทางอีกด้วย จูหลานถิงนี่มันคนดีจริงๆ เช้าวันรุ่งขึ้นยอดขายหนังสือวายุจันทราไร้ที่สิ้นสุดพุ่งกระฉูดยิ่งไปกว่าเดิมทั้งเรื่องเมื่อคืนก็ตกเป็นหัวข้อสนทนาส่งผลให้ยอดขายระเบิดเป็นหลายเท่า มีผู้สนับสนุนเซินหลางเพิ่มกว่าเดิม และมีผู้ที่เป็นแฟนคลับจูหวนหัวกลับมาซื้อวายุจันทราที่ไร้สิ้นสุดด้วยเช่นกัน และสองวันต่อมาเติ้งเสียนได้พาเหล่ามิตรสหายของตนมานับสิบขนส่งวายุจันทราไร้ที่สิ้นสุดกว่า สามพัน เล่มไปยังเมืองเสวียนวู่ซึ่งผลงานชิ้นเอกของโลกนี้จะกลายเป็นฐานที่สำคัญต่อเซินหลางมากจริงๆ และก่อนที่หนังสือจะตายเซินหลางได้ใช้เงินจำนวนหนึ่งไปปล่อยข่าวลือเกี่ยวกับการรักษาภาพลักษณ์และสองชั่วโมงต่อมาส่งผลให้หนังสือกว่า สามพัน เล่มล้วนขายหมดเกลี้ยงในพริบตา ขอโทษด้วยขอโทษด้วยในครั้งหมดแล้วล่ะณเรือนสวี งานมั่นหมายจินมู่หลานกับเซินหลางจะมาสิเนาะจะมาหรือไม่มานั้นไม่สำคัญ อย่างไรเสียก็มีเจ้าหน้าที่ทางการอยู่ที่นั่น และหลากหลายมณฑลทางผู้ว่าการขุนนางอื่นๆก็ย่อมมา ทางเหนือมีจินไห่ที่จะมาด้วยตนเองอีก เซินหลางก็แค่ลูกเขยตัวน้อยๆเขาไม่กล้าโผล่ขึ้นบนเวทีหรอก โอ้จินไห่พ่อสกุลถังได้สนับสนุนซินเจิ้นหรือเปล่า เรื่องนั้นไม่แน่แต่ว่าสกุลถังกับซินเจิ้นร่วมมือกัน คิดว่าน่าจะเพื่อโค่นล้มเสวียนมู่โพ่เรื่องเกาะซินจานข้อพิพาทที่เกิดขึ้นมันก็คือการทำลายรากฐานของเรือเสวียนวู่อยู่ดีนั่นแหละ นายท่าจากทรงก็คิดจะใช้โอกาสนี้กำจัดขุนนางทั้งสอง ถ้าหากทำสำเร็จคงทะเยอทะยานสู่ฟากฟ้า ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรับผิดชอบต่างๆทั้งผู้คุมเรืออะไร สุดท้ายก็ย่อมทำภารกิจสำเร็จแน่ แต่บางทีอาจจะไปรับตำแหน่งที่เหยียนโจวก็ได้นะ จะโผบินในครั้งเดียวนั่นแหละ แคว้นเย่มีอยู่สามรัฐที่ปกครองและมีเขตแดนหนึ่งเขตที่เป็นพื้นที่พิเศษอยู่ในเหยียนโจว พื้นที่ปกครองพิเศษนี้มีประชากรน้อยกว่าอีกพื้นที่แต่ก็มีความพิเศษตรงที่ระดับของมันนั้นสูงกว่ามณฑลทั่วๆไปทั้งที่ประชากรนั้นน้อยกว่ามากซึ่งหลายส่วนนี้ก็ถูกล้วนแล้วบริหารโดยเหล่าข้าหลวงระดับล่างกันทั้งสิ้น เออเรือใหญ่อย่างเสวียนบู่โพ่ก็ต้องจมลงเจ้าเสินหลางนั้นเป็นตัวตลกที่กระโดดขึ้นเรือนั่นไปไร้ประโยชน์อยู่ดีนั่นแหละเจ้าเถียนเถิงก็ตายอย่างไร้ซึ่งความยุติธรรมอีกต่างหากเถียนเถิงดันทำพลาดที่ปล่อยเจ้าตัวตลกนั่นได้ขึ้นเรือ ยกอำนาจสุดท้ายก็ถูกเจ้าเสินหลางนั้นฆ่าตาย หากคิดจะตบแมลงวันที่เหมือนกับเสินหลางแล้วก็จะไปจับมันก็ไม่ได้ฆ่ามันก็ไม่ได้แต่ปล่อยให้ซากศพที่มันกินหน้าตายไปสุดท้ายมันก็จะตายเองนั่นแหละ นายท่านคุณหนูเกิดเรื่องใหญ่แล้วเกิดเรื่องใหญ่แล้วขอรับ มีเรื่องอะไรรีบร้อนวิ่งมาแบบนี้ไหนบอกมาสิว่าเกิดอะไรขึ้นนะนายท่านคุณหนูเจ้าเสินหลางนั้นเขียนหนังสือวายุจันทาลัยที่สิ้นสุดไม่ถึงชั่วโมงหนังสือกว่า สามพัน เล่มก็ถูกขายเกลี้ยงในเมืองเสวียนมู่ขอรับแล้วยังไงล่ะหนังสือสองสามเล่มจะทำเงินได้เท่าไหร่เชียวต่อให้เจ้าขยะนั่นขายได้เยอะมีแต่จะสร้างชื่อเสียให้กับคุณนางเสวียนมู่เท่านั้นแหละ นายท่านคุณหนูพวกท่านลองดูนี่สิ เจ้าเสินหลางนั่นมีวิธีวาดรูปด้วยเหรอ ไม่แปลกใจเลยที่จะขายดีขนาดนี้ว่าแต่เจ้าหนังสือนี่หือ ทำไมภาพประกอบนี่ผู้หญิงคนนี้ดูคุ้นๆแปลกจังเลย นะนี่ ท่านพ่อหนังสือมันยังไงหรือ เอ๋ เจินหลางเจ้าชั่วช้านี่เจ้าคิดจะทำลายชื่อเสียงของข้าคิดอยากจะทำลายชื่อเสียงของตระกูลสวีของข้าด้วยหรือชื่อเสียงของข้าข้าใช้ทั้งเวลาและเงินจำนวนมากกว่าจะสร้างชื่อเสียงเป็นหญิงสามแห่งเขตหนูเจียงเลยนะเซินหลางเจ้า นี่สินะบ้านของซีเหมือนเซียนเซียนแต่ทำไมมันเขียนว่าสวีแบบนี้ล่ะ ก็พูดขำๆใครจะกล้าเขียนชื่อจริงก็ต้องดัดแปลงอยู่แล้วสิเข้าใจแล้วสวีก็เลยเปลี่ยนเป็นซีเหมือนสินะ ดูนั่นคนคนนั้นใช่ในรูปนี่นะ ซีเหมือนเซียนเซียนซีเหมือนเซียนเซียนถึงแม้นางจะสวมเสื้อผ้าอยู่แต่ข้าจำมันได้ คุณหนูคุณหนูท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหม ไปพาคนมาคุณหนูเป็นลมแล้ว โอ้ใช่เลยบทประพันธ์ล้มลงแล้วนี่แหละซีเหมือนของข้า หนังสือไม่ได้หลอกเป็นจริงๆด้วยนี่แหละซีเหมือนคิดไม่ถึงจะล้มตรงหน้า สมเหตุสมผลแล้วนี่แหละซีเหมือนตัวจริงนางคือซีเหมือนเซียนเซียนฮ่าฮ่า คุณหนูกากเลือดแล้วทุกคนเรียกหมอมาเร็วเข้า ข้าไม่เป็นไรหนังสือนั่นเอามาสิข้าจะอ่านมันให้ละเอียดอีกที สวีเซียนเซียนและสวีกวางไถ่ก็ได้ตั้งใจลองอ่านหนังสือวายุจันทราไร้ที่สิ้นสุดแบบละเอียด เซินหลังเจ้าสารเลวทำไมเขาถึงได้เลือกคุณชายรองของเรือนหลานซานมาเขียนแบบนี้ด้วยเนี่ย ก่อนหน้านี้ทุกครั้งที่พวกเราอ่านและถูกกระตุ้นก็สนับสนุนคุณชายจูแต่คิดไม่ถึงเลยว่านี่นะจะเขียนอธิบายแทบทุกอย่างไว้จนหมด สิ่งสำคัญที่สุดน่าจะไม่ใช่จูเหวินฮัวแต่หนังสือเล่มนี้นับว่าเขียนได้ดีจริงๆหนังสือเล่มนี้น่าจะกลายเป็นหนังสือที่โด่งดังในช่วงสิบปีเลยก็ว่าได้ และข้าสวีเซียนเซียนก็ นี่มันเกิดอะไรขึ้น